จิ้มจนจมูกเลือดออก แต่ก็ต้องจิ้มเพราะกลัวมากเพราะกลัวไม่ได้ทำงานมากทุกคน เฮ้ย ฉันจะเป็นเหรอวะ หนูแบบไม่ได้การละอันแรกก็เริ่มสรวนแล้วก็เริ่มซ้อมว่าจิตใจที่ไม่ดีแล้ววันนั้นหนูก็ไม่ถอดแมสซ้อมเลยเพราะว่าหนูก็กลัว ความแย่คือหนูนอนกับพี่เฌอใช่ไหมแต่หนูกลัว หนูใส่แมสนอนทุกคน พี่เฌอไม่รู้พี่เฌอรู้ไหมแต่หนูใส่แมสนอนไว้พี่เฌอเพราะหนูกลัวว่าหนูจะแบบไปทำให้พี่เฌอติดเลยให้พี่เฌอเป็นอะไรอ่ะ
ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
วันงานก็ดีค่ะวันพอมันแบบว่าเอาจริงทุกคนหนูเครียดคือตอนแรกก็เครียดว่าเราจะไม่ติดเราจะไม่เสี่ยงเราจะไม่ติดโควิดก่อนที่เราจะทำงานใช่ไหมทุกคนหนูตรวจ ATK ทุกวันก่อนหน้าจะมีงานหนูตรวจทุกวันเพราะว่าหนูกลัวคือหนูกลัวเพราะก่อนนั้นเรามีงานที่ต้องไปทำงานนู่นนั่นใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะตรวจหลังจากทำงานคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันคือแบบโรคแจ็คพอตทุกคนเรากลัวมากหนูตรวจ ATK ทุกเพราะว่ามันมีอยู่รอบหนึ่งคือ ATK มันทำหนูรวนทุกคนคือมันนะเคยเป็นมาแล้วคืออันอาจจะอยู่ที่ด้วยที่น้ำยาของ ATK หรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนที่เราอาจจะวางมันทิ้งไว้เกิน30นาทีอ่ะคือเราดูตอน15-30นาทีอ่ะมันไม่ขึ้นอะไรทุกคนสักพักเราก็ไปทำนู่นทำนี่เรากลับมาดูใหม่เฮ้ยมันเหมือนจะขึ้นจางๆว่ะคือ panic มากคืออีฉัน panic มากวันนั้นหนูตรวจไป4อันทุกคนแค่ที่เห็นใส่แมสตลอดเพราะหนูกลัวตัวเองหนูไม่ได้กลัวใครหนูกลัวตัวเองเป็นแล้วเอาไปให้คนอื่นหรือมันจะอะไรใดก็ตามทุกคนคือหนูกลัวมากเพราะว่า ATK มันสรวนใส่หนู1อันแล้วคือมันเคยเป็นมาแล้ว1รอบมันเคยเป็นมาแล้ว1รอบตอนที่โปรโมทงานแฟนมีตเมื่อปีที่แล้วแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อของก้านสั้นทุกคนแล้วหนูไม่ชอบใช้ก้านสั้นเพราะรู้สึกว่ามันเข้าไปได้ไม่ลึกพอแล้วมันเจ็บอะเนาะมันอันใหญ่อะแล้วแบบถ้าหนูแบบหนูกลัวมากว่าเฮ้ยฉันจะเป็นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูแบบไม่ได้การละอันแรกก็เริ่มสรวนแล้วก็เริ่มซ้อมว่าจิตใจที่ไม่ดีแล้วก็เลยไปเอาอันเดิมเพราะว่าตอนนั้นมีแต่อันเดิมมาสวอปใหม่อีกทีก็รอดยังใจฉันยังไม่ดีอยู่ ฉันก็ ไปให้พี่ AR ที่เขาอยู่ข้างนอกซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมาให้หนูขอก้านยาวแล้วเอาของที่พี่เฌอมีอีกก็คือ4อันก็คืออันแรกมันเป็นใช่ไหมแล้วหนูก็ตรวจอีก2อันไออีกอันเดิมไม่เป็นแล้วก็มีอันยาวหัวเล็กๆอีก2อันคือแบบจิ้มจนจมูกเลือดออกแต่ก็ต้องจิ้มเพราะกลัวมากเพราะกลัวไม่ได้ทำงานมากทุกคนแล้วก็จิ้มอีก3อันแล้วก็แบบโอเคมันไม่ขึ้นทุกคนก็ปลอบใจว่าถ้ามันขึ้นอ่ะมันขึ้นแล้วเว้ยนี่ก็แบบโอเคแล้วคือวันนั้นนอนกับพี่เฌอแล้วก็กลัวไงแล้วก็กลัวจะไปเอาเชื้อไม่ติดพี่เขาไม่วะอะไรเงี้ยแต่ก็ตรวจแล้ว4อันสุดท้ายไม่เป็นโอเคแต่ว่าทุกคนความแย่คืออะไรรู้ป่ะความแย่คือหนูนอนกับพี่เฌอใช่ไหมแต่หนูกลัว หนูใส่แมสนอนทุกคน มันอะไรที่แบบแย่มากแต่แบบเรากลัวเราจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอ่ะหนูใส่แมสนอนกับพี่เฌอพี่เฌอไม่รู้พี่เฌอรู้ไหมแต่หนูใส่แมสนอนไว้พี่เฌอเพราะหนูกลัวว่าหนูจะแบบไปทำให้พี่เฌอติดหรือให้พี่เฌอเป็นอะไรอ่ะหนูก็เลยใส่แมสแต่ว่าคือหนูตอนนี้ที่นอนกับพี่เฌอคือหนูเคยเอาฟูกไปปูหนูก็รู้สึกว่าหนูนอนข้างล่างพี่เฌอนอนบนเตียงอยู่แล้วก็คือหนูนอนทุกที่ที่นอนห้องพี่เฌอหนูนอนข้างล่างอยู่แล้วแล้วหนูก็ใส่แมสนอนทุกคนมันแบบเพราะหนูกลัว แล้ววันตื่นเช้ามาคือพี่เฌอก็ต้องไปทำงานแต่เช้าโอเคเขาก็ออกห้องไปก่อนแล้วหนูก็ตรวจใหม่ตอนเช้ารอบหนึ่งโอเคไม่เป็นไรแล้วก็แบบเอ้ยเอาอีกแล้วมันก็เป็นอีกแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นยี่ห้อที่แบบว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วอะแล้วแบบเราก็เลยโทรไปปรึกษาพี่เออาร์พี่อาร์บอกว่าถ้าหนูคืออันนี้หนูวางทิ้งไว้เกิน1 ชั่วโมงครึ่งหนูจำเวลาได้แม่นเลยพี่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าวางทิ้งไว้เกินอะมันมีกรณีเหมือนกันหนูไม่ต้องไปสนใจมันแล้วแค่15 นาทีถึง30 นาทีพอหนูก็โอเคงั้นหนูตรวจใหม่อีกอันหนึ่งใช่ไหมคะโอเคอันนี้ปกติดีดูแค่15 นาที30 นาทีแล้วมันก็แอบเลยไปนิดนึงชั่วโมงนึงหนูก็มาดูใหม่โอเคมันก็ไม่เป็นอะไรก็โอเคโชคดีวันนั้นเป็นวันที่ไป theater ด้วยเราไป theater หนูก็ซื้อหนูไปซื้อเองอีกสองยี่ห้อมาตรวจแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าโอเคฉันไม่ติดนะสรุปวันนั้น swab ไปอีก4 อันเพราะว่าหนูกลัวมาก หนูกลัวใช่แล้วพอ15 นาที30 นาทีหนูก็เก็บทิ้งเลยโอเคสบายดีแล้ววัน theater ต่อมาหนูก็ตรวจอีกคือหนูก็ตรวจอีกตรวจอีก2อันอีก2ยี่ห้อหนูตรวจทุกวันทุกคนหนูตรวจทุกวันจริงๆแบบโหจิ้มจนจมูกเจ็บแต่ก็ต้องจิ้มอะแล้วหนูรู้สึกว่าหนูจิ้มลึกนะหนูเป็นคนจิ้มลึกหนู panic หนูก็เลยแบบเคยดูคลิปที่เขาบอกว่าเงยหน้านะคะจิ้มเข้าไปใช่ไหมคะเรายกให้สุดแล้วแทงเข้าไปให้ลึกค่ะคือเข้าไปยันแบบหนูรู้สึกว่าหนูคือโพรงข้างในเกือบหูแน่นอนค่ะคุณหมอดิฉันฟันธงดิฉันไม่แทงขึ้นข้างบนค่ะฉันเงยหน้าฉันก็จิ้มมันลึกลงไปข้างล่างหนูรู้สึกว่าไม้ที่เขาให้หนูก็แทบจะแบบเหลืออยู่นิดเดียวแล้วคือหนูว่าหนูไม่ตรวจน้ำลายเพราะเขาบอกว่าน้ำลายต้องห้ามกินก่อน30 นาทีแล้วต้องเอาที่มาจากคอข้างในแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ รู้สึกว่ากลัวเราเอาน้ำลายออกมาผิดที่แล้วมันไม่ขึ้นถ้าสมมติว่ามันผลมันลบลวงหรือผลบวกลวงอะไรก็ตามก็กลัวไงทุกคนหนูก็แต่ว่าก็มี swab แต่ว่าก็ลอง swab น้ำลายอยู่เหมือนกันอ่ะหลังจากวันนั้นใช่ไหมคะโอเคหนูก็ swab เสร็จปุ๊บทุกวันตอนเช้าหนู swab ตลอดหนึ่งพอหลังจาก theater ปุ๊บ7 8 9 10ก็คือวันที่ต้องมาซ้อมแล้วใช่ไหมหนู swab ทุกวันแล้วมีอีกวันหนึ่งเอาอีกแล้วแม่มันเล่นหนูอีกแล้วมันเล่นหนูทุกเช้าอีกแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอาอีกแล้วหรอเป็นอีกแล้วหรอใช่คนนั้นเป็นวันที่ซ้อม fan meet แล้วด้วยวันมันพุธแล้วก็แบบเอาไงดีวะเนี่ยนี่ก็เลยต้องแก๊ปเพื่อซื้ออีก2ยี่ห้อมาตรวจใหม่เพราะว่าแล้ววันนั้นหนูก็ไม่ถอดแมสซ้อมเลยเพราะว่าหนูก็กลัวแล้วก็มาตรวจอีก2อันแล้วก็บอกว่าโอเคปลอดภัยดีแล้วหนูก็ตรวจทุกวันหลังจากนั้นทุกคนแล้ววันศุกร์ต้องมาซ้อมที่เอ็นมอแล้วหนูก็ตรวจตอนเช้าแล้วจำได้ว่าหนูแบบปวดหัวมากแล้วก็แบบ ปวดหัวเป็นอะไรปะวะอ๋อเครียดเพราะมันปวดแค่ข้างหน้าแบบข้างตรงหน้าผากหนูปวดเพราะว่าหนูเครียดแบบเครียดเครียดทั้งเรื่องตัวเองจะติดโควิดไหมถ้าติดแล้วเดี๋ยวงานมันไม่ได้เริ่มแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันได้เริ่มปกติแล้วงานทำยังไงรู้สึกว่ายังซ้อมไม่มากพอแบบทุกอย่างมันแบบว่า ตีกันไปหมดแล้วแบบปวดหัวมากแบบเครียดมากทุกคนกินยาแบบกินยาแก้ปวดก็ไม่ช่วยตอนนั้นนะแบบกินยาแก้ปวดทุกๆ6 ชั่วโมงว่าปวดหัวเครียดเครียดงานมากเครียดทุกอย่าง panic ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าแต่ก็โชคดีที่ว่าก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะใช่ค่ะหนูเครียดไปค่ะหนูรู้ตัวเลยค่ะว่าเครียดไปแต่ว่าก็เราก็กลัวว่าเราจะเป็นอะไรถ้าเราจะเป็นอะไรเราขอเป็นอะไรคนเดียวดีกว่าไม่อยากให้เพื่อนเป็นหรือว่าอะไรใดๆอะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่แล้วหลังจากนั้นก็หลังจากเสร็จแฟนมีตอะไรเงี้ยก็โอเคปกติดีแล้วก็ไปทำงานเพิ่งกลับมาแล้วก็ swab ก่อนเข้าบ้านไปหนึ่งทีก็ยังสบายดีแล้วก็เว้นและ 2-3 วันทีเดี๋ยวเว้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีกรอบเพราะเดี๋ยวจะแบบว่าต้องเข้าไปแบบว่าหาอากงอาม่าหน่อยเพราะไม่ได้เจอเขามาเกือบเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว swab ก่อนเข้าไปหาเขาเดี๋ยวจะ swab น้ำลายด้วยแล้วก็จะ swab จมูกด้วย ทุกคนหนูมันคือนัก swab ทุกคนฉันคือนัก swab ครับผม ใช่แบบว่า <sighs> แต่พอผ่านมันแล้วแบบพออะไรที่เราแบบเรารู้สึกว่ามันหนักมากเพราะเราถือมันไว้นานมากกับแฟนมีเพราะเราก็ไม่รู้ว่าทุกๆอย่างที่เราตั้งใจทำกันออกมามันจะออกมาดีสมกับที่ทุกคนเอาว่ารอคอยไหมหรือทุกคนแบบทีมงานคุณครูใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับงานแฟนมีครั้งนี้มากอะไรเงี้ยแต่พอมันเสร็จลุล่วงไปด้วยดีแบบด้วยดีจริงๆก็รู้สึกโล่งแบบโล่งใจมากแบบโล่งมากก็รู้สึกดีใจมากๆก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่ามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็โล่งแล้วแต่ว่าเพิ่งไปทำงานมาก็กลัวเหมือนกันก็เดี๋ยวจะตรวจเดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีกรอบแต่ว่าเว้นเป็น2 วันตรวจทีแล้วจะแม่แต่อาการมันไม่ออกมันไม่ได้มีอะไรทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าจะตรวจไว้เพื่อความสบายใจ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.